ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 31 พฤษภาคมค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีประเด็นสำคัญให้ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งข่าววาระสำคัญที่สภาคองเกรสนั้นจะมีการลงมติผ่านร่างกฎหมายสำคัญนั่นก็คือการพิจารณาเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นถ้าหากว่ามีการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะแล้วก็เป็นกฎหมายที่ทางด้านของคุณไบเดนและทางด้านของคุณแมคคาธีนั้นเห็นร่วมกันนะคะจะส่งผลทำให้ในระยะเวลาข้างหน้าค่ะประเทศสหรัฐอเมริกานะคะจะมีโอกาสในการที่จะลดงบประมาณหรือว่าลดจำนวนการขาดดุลงบประมาณลงได้นะคะโดยสำนักงานงบประมาณแห่งสภาคองเกรสสหรัฐได้คาดการยอดขาดดุลงบประมาณของสหรัฐในช่วงระยะเวลา 10 ปีข้างหน้ามีโอกาสปรับตัวลดลงกว่า 1.5 ล้านล้านดอลลาร์หากใช้ร่างกฎหมายเพดานหนี้ฉบับปัจจุบันที่ผ่านความเห็นชอบดังกล่าวนะคะโดยทางด้านของสำนักงานงบประมาณแห่งสภาคองเกรสสหรัฐหรือว่า CBO นั้นได้มีการคาดหมายเรื่องนี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐและคุณเควินแมคคาธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้บรรลุข้อตกลงการปรับเพิ่มเพดานหนี้เป็นผลสำเร็จซึ่งถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการผลักดันร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้เข้าสู่การพิจารณาของสภาคองเกรสที่มีการโหวตร่างกฎหมายในคืนวันนี้ก่อนที่จะส่งต่อสู่การพิจารณาของวุฒิสภาสหรัฐซึ่งหากวุฒิสภาได้มีความเห็นชอบก็จะส่งต่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามเป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ต่อไปค่ะข้อตกลงที่ทำขึ้นระหว่างประธานาธิบดีไบเดนและคุณแมคคาธีนั้นครอบคลุมถึงการระงับเพดานหนี้ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 และกำหนดเพดานการใช้จ่ายในปีงบประมาณ 2567 และปี 2568 เร่งกระบวนการอนุมัติโครงการพลังงานบางโครงการโดยที่จะต้องมีการอนุมัตินะคะเป็นรายปีในการปรับลดค่าใช้จ่ายในโครงการต่างๆทำให้รัฐบาลนั้นมีงบประมาณเหลือประมาณ 1.3 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วงงบประมาณอีก 2 ปีข้างหน้า โดยระบุนะบอกว่ามันจะช่วยทำให้อัตราดอกเบี้ยที่รัฐบาลต้องจ่ายให้กับผู้ถือพันธบัตรนั้นลดลงประมาณ 1.88 แสนล้านดอลลาร์ด้วย ดังนั้นคืนนี้นะคะต้องรอติดตามแล้วค่ะ เพราะว่าการโหวตร่างผ่านกฎหมายฉบับนี้จะต้องทำให้ทันก่อนเส้นตายในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ค่ะ
ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวดูด้วยว่าจะมีผลต่อในเรื่องของตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยอย่างไรกันบ้างนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เราก็ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดเองค่ะความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนที่เราติดตามกันนะคะ แล้วก็ยังดูเหมือนจะไม่มีข้อสรุปกัน เลยทำให้ในเรื่องของเที่ยวบินหรือว่าแม้แต่นักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศนั้นลดลงกันด้วยค่ะโนมุระมีการรายงานอ้างอิงข้อมูลจาก Verify นะคะว่าเที่ยวบินสหรัฐทั้งขาไปและขากลับจีนแผ่นดินใหญ่กลับมาให้บริการไม่ถึง 6% เมื่อเทียบกับในปี 2562 ขณะที่เที่ยวบินระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับอียิปต์ซาอุดิอาระเบียและอิตาลีกลับมาให้บริการเกือบจะเทียบกับหรือว่ามากกว่าช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ระบาดแล้วโดยทางด้านของนายถิงลู่หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จีนของโนมุระและทีมงานมีการเปิดเผยนะคะว่าเราคิดว่ามีปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการฟื้นตัวด้านการท่องเที่ยวต่างประเทศของจีน โดยในเดือนมีนาคมจีนได้เป็นตัวกลางช่วยซาอุดิอาระเบียและอิหร่านพลิกฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันขณะเดียวกันจีนได้ปฏิเสธที่จะประณามรัสเซียต่อกรณีที่รัสเซียยกพลบุกโจมตียูเครนแต่เลือกที่จะเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพแทนค่ะด้านความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนก็ไม่ค่อยสู้ดีนักขณะที่สายการบินแอร์ไชน่ากลายเป็นสายการบินจีนแห่งแรกที่กลับมาให้บริการเที่ยวบินตรงระหว่างกรุงปักกิ่งและรัฐนิวยอร์กในรอบหลายเดือนนะคะเป็น1ใน4เที่ยวบินประจำสัปดาห์ระหว่าง2ประเทศที่กระทรวงคมนาคมสหรัฐอนุมัติในเดือนพฤษภาคมจากก่อนหน้านี้มีสายการบินจีนให้บริการเที่ยวบินตรงจากนครเซี่ยงไฮ้และกวางโจวสู่รัฐนิวยอร์กและลอสแอนเจลิสค่ะด้านสายการบินสหรัฐเลือกที่จะไม่กลับมาให้บริการเที่ยวบินระหว่างสหรัฐและจีนมากขึ้นนะคะเพราะว่ามาตรการจำกัดการบินข้ามน่านฟ้ารัสเซียทำให้สายการบินจีนมีความได้เปรียบในขณะที่สายการบินรายใหญ่3แห่งของสหรัฐต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีค่ะ
พูดถึงจีนนะคะไปติดตามกันต่อค่ะช่วงนี้นะคะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจจีนนั้นเติบโตแบบอ่อนแรงล่าสุดทางด้านของผู้เชี่ยวชาญนั้นคาดการณ์กันว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะมีโอกาสการเติบโตแบบ K-shape นะคะไม่ได้เป็น V-shape หรือว่า U-shape อย่างที่เคยคาดการณ์เอาไว้ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นน่าจะกดดันต่อแนวโน้มการเติบโตแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้ภาครัฐนั้นต้องทำงานหนักมากขึ้นในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจละค่ะโดยทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนได้รายงานดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า PMI ประจำเดือนพฤษภาคม ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ 48.8 จากระดับ 49.2 ซึ่งถือว่าเป็นการหดตัวต่ำที่สุดในรอบ 5 เดือนที่ผ่านมา และหดตัวมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ ในขณะที่ PMI ภาคบริการเติบโตช้าที่สุดในรอบ 4 เดือนค่ะ ลดลงมาอยู่ที่ 54.5 จากระดับ 56.4 ในเดือนเมษายน ซึ่งตัวเลขดังกล่าวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับ 2 ของโลกกำลังหมดแรงฟื้นตัว แม้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด -19 ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยกิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนในเดือนเมษายนนั้นปรับตัวลดลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้า ราคาสินค้าหน้าโรงงาน การลงทุนภาคอสังหาริมทรัพย์ การปล่อยสินเชื่อก้อนใหม่ของธนาคาร ผลกำไรภาคอุตสาหกรรม ผลผลิตของโรงงาน ยอดค้าปลีก ซึ่งตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ส่งผลทำให้โนมูระและบาเครปรับลดคาดการณ์การเติบโต GDP ในปีนี้ลงค่ะ ส่วนทางด้านของคุณบรูซผังนะคะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของโจนแลงลาซาน JLL บริษัทผู้ให้บริการด้านบริการการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของโลกระบุว่า PMI ของจีนนั้นอาจจะสะท้อนให้เห็นว่าจีนอาจจะฟื้นตัวแบบ K-shape ค่ะทำให้จีนจำเป็นที่จะต้องออกมาตรการเศรษฐกิจเพิ่ม กระตุ้นในเรื่องของนโยบายการคลัง ลดอัตราดอกเบี้ย ลดสัดส่วนการเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์ ใช้นโยบายการเงินแบบเฉพาะเจาะจงในเป้าหมาย เพื่อสนับสนุนให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวได้อย่างทั่วถึงค่ะ
มาต่อกันที่ในเรื่องของทิศทางภาวะเศรษฐกิจไทยกันบ้างนะคะ วันนี้ที่ประชุมกนง.มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นมติเอกฉันท์ด้วย 0.25% ค่ะ แล้วก็มีมุมมองต่อเศรษฐกิจไทยว่ามีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยวันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ มติเป็นเอกฉันท์มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ส่งผลให้ปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยบ้านเราอยู่ที่ 2% ค่ะโดยทางด้านคุณปิติดิษยทัศน์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย เปิดเผยนะคะว่ากนง.มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่งผลปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยบ้านเราขยายตัวนะคะ หรือว่าขยับตัวเป็น 2% จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ 1.75% ซึ่งก็จะให้มีผลทันที เนื่องจากเศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนเป็นสำคัญค่ะโดยมอง GDP ไทยในปีนี้นะคะ 3.6% ส่วนปีหน้า 3.8% จากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เงินเฟ้อมีแนวโน้มทยอยปรับลดลง โดยอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปรับลดกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมาย คาดว่าจะอยู่ที่ 2.5% ปีนี้ ส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานนะคะ คาดว่าจะทรงตัวอยู่ที่ 2% ค่ะ
โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ 0.25 ต่อปี เป็นร้อยละ 2 ต่อปี โดยมีผลทันทีนะครับ คณะกรรมการเห็นว่าเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง จากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนเป็นสำคัญ คณะกรรมการจึงเห็นควรให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเข้าสู่ระดับที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างมีเสถียรภาพในระยะยาวอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ขณะที่เศรษฐกิจไทยเดือนเมษายนนะคะยังอยู่ในทิศทางฟื้นตัวจากกิจกรรมภาคบริการที่ขยายตัวต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวสอดคล้องกับจำนวนนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติที่เพิ่มขึ้นสนับสนุนให้เครื่องชี้การบริโภคภาคเอกชนปรับตัวขึ้นขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ทางด้านของกรมสรรพากรก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะเตรียมที่จะขอคืนแวตปรับเพิ่มเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะโดยทางด้านของคุณลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยนะคะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสะท้อนจากยอดเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะปี 2565 กรมได้คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มให้แก่นักท่องเที่ยวไปแล้วจำนวนกว่า 4.23 แสนรายคิดเป็นวงเงินประมาณ 1,200 ล้านบาทค่ะสำหรับปีนี้นะคะแนวโน้มการท่องเที่ยวฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดซึ่งกรมก็สามารถประเมินยอดการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มจะปรับเพิ่มขึ้นตามด้วยค่ะโดยช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมากรมสรรพากรได้คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มให้แก่นักท่องเที่ยวไปแล้วนะคะประมาณ 270,000 รายค่ะหรือว่าเป็นเม็ดเงินก็คือ700ล้านบาทค่ะ
เป็นภาพรวมเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็เศรษฐกิจไทยที่นำมาฝากกันนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามกันต่อใน World Roundup และพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาจัดพอร์ตการลงทุนในหุ้นไทยกันต่อค่ะ
สำนักข่าว KCNA ของเกาหลีเหนือ รายงานความล้มเหลวในการยิงจรวดสอดแนมของเกาหลีเหนือ โดยจรวดส่งดาวเทียมสอดแนม ได้ตกลงสู่ทะเลเหลือง หลังจากจรวดสูญเสียแรงขับเคลื่อนในระยะที่ 2 เตรียมทดลองยิงจรวดอีกครั้งในเร็วๆนี้ ด้านทางการเกาหลีใต้ ยุติการเตือนภัยหลังทราบข่าวการยิงจรวดครั้งนี้ประสบความล้มเหลว อุตสาหกรรมวาณิชธนกิจในสหรัฐซบเซากดดันภาคธุรกิจปรับลดพนักงาน ล่าสุดโกลแมนแซกเตรียมปลดพนักงานเป็นรอบที่ 3 นับตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านี้ปรับลดพนักงานไปมากกว่า 3,000 ตำแหน่งแล้ว เช่นเดียวกับมอร์แกนสแตนลีย์ประกาศปลดพนักงานประมาณ 3,000 ตำแหน่งในเดือนนี้ ขณะที่ JP Morgan Chase ปลดพนักงานอีกกว่า 500 ตำแหน่ง จดหมายเปิดผนึกจากบรรดาผู้เชี่ยวชาญและผู้นำในวงการเทคโนโลยี ซึ่งรวมถึงแซม อัลต์แมน CEO ของบริษัท OpenAI เตือนถึงอันตรายของปัญญาประดิษฐ์ AI ว่าอาจนำไปสู่การสูญพันธุ์ของมนุษย์ และควรลดความเสี่ยงในเรื่องนี้ด้วยการจัดให้ AI เป็นวาระสำคัญระดับโลก ควบคู่กับความเสี่ยงอื่น ๆ เช่นโรคระบาดและสงครามนิวเคลียร์ Fidelity ระบุว่าปัจจุบันทวิตเตอร์มีมูลค่าเพียง 33% หรือ 1 ใน 3 ของราคาที่นายอีลอน มัสก์จ่ายเพื่อเข้าซื้อกิจการ และได้ปรับลดมูลค่าหุ้นที่ตนเองครอบครองในเดือนพฤศจิกายน ลงสู่ 44% ของราคาซื้อ ตามด้วยการลดมูลค่าหุ้นทวิตเตอร์อีก 2 ครั้ง ในเดือนธันวาคมและกุมภาพันธ์ ด้านอีลอน มัสก์เคยยอมรับว่าเขาจ่ายเงินมากเกินไปในการซื้อทวิตเตอร์ด้วยเงินมูลค่า 4.4 หมื่นล้านดอลลาร์ แต่มูลค่าที่แท้จริงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า 9 ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก งานเทศกาลอาหารอร่อยที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว Gourmet Foodie Fest 2023 Alumni Market รวมหลากเมนูอร่อยจากวัตถุดิบพรีเมียมในตลาดนัดศิษย์เก่า เลอกระดองเบอร์ดุสิตพร้อมร้านอร่อยยอดฮิตติดเทรนด์กว่า 40 ร้านดัง มาให้ได้ช็อปชิมในที่เดียว จัดเต็มกิจกรรมเวิร์กช็อปตลอดทั้งงาน 1-4 มิถุนายนนี้ เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ลานกิจกรรมชั้น 6 เซ็นทรัลเวิลด์จัดโดยนิตยสาร Gourmet and Cuisine
ใหม่ True A 5G มือถือสเปคเทพ กล้องหลังคมชัด 3 เลนส์ถ่ายรูปสวย จัดเต็มทุกมุมมอง มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ แบตอึดชาร์จไว เร็วสุดแรงสุด บนเครือข่าย 5G ที่ดียิ่งกว่าจาก True พร้อมชมความบันเทิงระดับโลก ฟรี เชียร์บอลพรีเมียร์ลีกทีมโปรด ดูฟรี หนังดัง ซีรีส์จีน เกาหลีการ์ตูนอนิเมะภาคไทย เต็มอิ่ม คมชัดระดับ Full HD ผ่านแอป True ID มั่นใจรับประกันนาน 15 เดือน ราคาปกติ 6,599 บาท พิเศษเหลือเพียง 999 บาท เล่นเน็ต 5G เต็มสปีด 40 กิกะไบต์ พร้อมเน็ตไม่อั้น ไม่ลดสปีด 4 เมกะบิต เมื่อสมัครแพ็กเกจ 5G Together 499 แพ็กเกจรายเดือนที่ดีที่สุดจาก True สั่งซื้อได้ที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 02 700 8000 วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2566
สนับสนุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 รายการนะคะวันนี้กนง.มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างที่เราทราบกันว่าดอกเบี้ยจะไปอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
2% นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของวงจรการปรับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้อาจจะยังไม่สิ้นสุดนะคะเพราะปัจจัยอะไรแล้วจะมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนอย่างไรกันบ้างวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
กนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% คุณกิตพลมองการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีผลมากน้อยยังไงกับตลาดหุ้นบ้านเราแล้วเขาเรียกว่ามันจะเป็นการจบรอบดอกเบี้ยขาขึ้นได้หรือยังคะ
สำหรับบ้านเราผมคิดว่ายังครับแล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับบ้านเราผมคิดว่ามีโอกาสที่ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยอาจจะขยับไปอีกสักระยะหนึ่งด้วยนะครับ ต้องบอกว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราจะต้อง ไปติดตามก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยความจำเป็นในการขึ้นดอกเบี้ยนะครับของแต่ละ ประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถึงแม้ว่าทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเองจะเป็นตัวหลักในการกำหนดทิศทางดอกเบี้ยโลกเนี่ยแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่สหรัฐเองอาจจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยก่อนแล้วเราเองอาจจะต้องขึ้นต่อไปอีกระยะหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับหลายคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวขออนุญาตอาจจะเอารูปให้ดูสักนิดหนึ่งละกันนะครับ ถ้าเราลองดูในภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นเงินเฟ้อของประเทศต่างๆที่อยู่ในฝั่งอาเซียนก็คือรูปซ้ายนะครับส่วนรูปขวาก็จะเป็นเส้นทางของดอกเบี้ยนโยบายนะครับเราก็จะเห็นว่าดอกเบี้ยนโยบายของ ต้องบอกว่าถ้ามาดูจากฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็เริ่มเห็นแล้วครับว่าสัญญาณของเงินเฟ้อของประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียไทยเนี่ยมันก็เห็นสัญญาณแล้วนะว่ามันชะลอตัวลงมาระยะหนึ่งนะครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยก็น่าที่จะเริ่ม ชะลอหรือว่าเริ่มปรับตัวลดลงแล้วแต่ทีเนี้ย ผมอยากจะให้ไปดูรูปขวานะครับในรูปขวาเนี่ยจะเห็นว่าตัวทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของแต่ละประเทศเองเนี่ย มันยังขยับขึ้นกันอยู่อย่างเช่นก่อนหน้านี้ของไทยเราอยู่ 1.75% วันนี้ขึ้นมาเป็น2นะครับแล้วก็มาเลเซียเอง 2.75% นะครับตัวของทางด้าน สิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ยแล้วก็ฟิลิปปินส์อย่างเช่นตอนนี้อินโดนีเซียก็ 5.75% นะครับ คำถามคือดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่ที่ 5.25% เพราะฉะนั้นส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยระหว่างไทยกับสหรัฐวันนี้กว้างมากเลยนะครับ 2% กับต้องบอกว่าถ้าไม่นับวันนี้ก่อนหน้านี้ 1.75 กับ 5.25 ก็คือ 3.5% แต่วันนี้อาจารย์เหลือสัก 3.25% นะครับทีนี้ไทยกับมาเลเซียซึ่งเป็นคนที่มีดอกเบี้ยนโยบายต่ำที่สุดในภูมิภาคเนี่ย เราเห็นเลยครับตั้งแต่ต้นปีว่าทิศทางของค่าเงินไทยค่าเงินริงกิตเนี่ยค่าเงินบาทกับริงกิตเนี่ยอ่อน ในขณะที่ค่าเงินของรูเปียอินโดนีเซียเองค่อนข้างจะนิ่งนะครับหรือเคลื่อนไหวออกข้างโดยที่ไม่อ่อนไม่แข็งเนี่ยดังนั้น ถ้าเราจะตีความเราก็พอจะตีความได้ครับว่าสำหรับประเทศที่วันนี้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่อนข้างที่จะกว้างเนี่ยจะเผชิญความเสี่ยงครับจากการที่เงินทุนอาจจะไหลออกนะครับซึ่งเราก็เห็นสัญญาณมาก่อนหน้านี้สัก2สัปดาห์แล้วนะครับถ้าใคร มีโอกาสได้ ติดตามตัวเลขบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอันนี้ให้ดูนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูภาพของทางด้าน เดี๋ยวนะครับกำลังหารูปของทางด้าน ทิศทางเงินทุนไหลออกในฝั่งด้านตลาดตราสารหนี้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เงินทุนไหลออกทั้งตราสารหนี้รวมถึงตลาดหุ้นของบ้านเราก็ยังคงเขาเรียกว่ายังไหลออกกันอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือเราจะเห็นนะครับว่าถ้าไปดูตัวทางด้าน ถ้าเราดูที่ทางเงินทุนจะเห็นว่าในช่วงประมาณสัก2สัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็จะเห็นการไหลออกของเงินทุนเนี่ย วันละ 3,000 ล้านบ้าง 9,000 ล้านบ้าง 8,000 ล้านบ้างนะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นมาค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ผมคิดว่าก็เลยเป็นภาพที่เราต้องติดตามนิดนึงครับว่าโอเคถึงแม้ว่าเงินเฟ้อของไทยเราจะอยู่ระดับที่ต่ำนะทำให้ความจำเป็นที่จะต้องขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายเพื่อรับมือเงินเฟ้อนี่อาจจะไม่ได้เยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจก็คือว่าเงินเนี่ย มันโยกย้ายกันระหว่างประเทศได้แล้วขณะเดียวกันเนี่ยถ้าวันนี้ดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกาเองเริ่มหยุดขึ้น แต่ดอกเบี้ยของไทยเราวันนี้มันต่างกว่าเขามากเนี่ยโอกาสที่เราจะเห็นเงินไหลออกจากไทยนะครับเข้าไปยังฝั่งของ US หรือว่าเพื่อที่จะไป ลงทุนหรือไปทำกำไรจากส่วนต่างดอกเบี้ยซึ่งวันนี้มันสูงกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครับดังนั้นผมคิดว่าในภาพตรงนี้เลยต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าถ้าเงินมาไหลออกเรื่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะไปกดดันการตัดสินใจของกนง.ได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นผมคิดว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะดอกเบี้ยเราไม่ต้องขึ้นแต่ให้ระวังนิดนึงครับผมคิดว่าโอกาสที่จะเห็นการขึ้นต่อไปจนกระทั่งถึง 2.5% หรืออาจจะมากกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้าทิศทางฟันโฟยังไหลออกอยู่ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเรามองการปัจจัยทิศทางฟันโฟที่ไหลออกแน่นอนอาจจะเป็นแรงที่ทำให้กนง.อาจจะตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ถ้าเรามองย้อนเข้ามาในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจกันบ้างล่ะค่ะอย่างเมื่อวานนี้ตัวเลขการส่งออกเราก็เห็นแล้วว่ากระทรวงพาณิชย์ประกาศเมษายนเนี่ยติดลบมากกว่าที่คาดการณ์กันไว้และในขณะเดียวกันไส้ในของกนง.ก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องของการส่งออกที่มองว่าปีนี้มันอาจจะติดลบหรือว่าขยายตัวได้เล็กน้อยมันจะเขาเรียกว่าในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมันจะเหมาะสมกับเศรษฐกิจไทยหรือเปล่าคะคุณกิตพล
ผมคิดว่าต้องแยกประเด็นกันนะครับเพราะจริงๆแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่า ในฝั่งของเกี่ยวกับการส่งออกเนี่ยกนง.เองคงทำอะไรมากไม่ค่อยได้ครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเราไปสังเกตดูตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยช่วงหนึ่งเงินบาทอ่อนค่ามากกนง.ก็ไม่ทำอะไรนะครับเพราะว่าสาเหตุสำคัญคือกนง.ดูเสถียรภาพของ ค่าเงินแล้วก็ดูเสถียรภาพของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น ถ้า เงินบาทอ่อนแต่เป็นการอ่อนพร้อมกับภูมิภาคแล้วก็เงินยังไหลเข้าอยู่เพราะปีที่แล้วบาทอ่อนแต่เงินไหลเข้าหุ้นเข้าตราสารหนี้นะครับถ้าเป็นแบบนั้นกนง.ไม่ทำอะไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นว่าเอ๊ะตัวของทางด้าน เงินไหลออกเยอะๆเนี่ยแล้วมันไปสร้างแรงกดดันในส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับผมคิดว่ากนง.เองก็อาจจะต้องมา manage ให้มันมีความเหมาะสมอย่างเช่นถ้าบาทจะอ่อนกนง.คงไม่ได้กลัวเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการส่งออกด้วยนะครับแต่สมมุติถ้าอ่อนเร็วเกินไปผันผวนมากเกินไปจนส่งผลกระทบต่อคนที่มีสถานะ หรือภาระผูกพันในสกุลเงินต่างประเทศแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบรุนแรงต่อการนำเข้านะครับสินค้าที่มันจำเป็นบางอย่างเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้กนง.เองก็คงจะเข้ามาดูแลนะครับหรือเข้ามา ขยับตัวทำอะไรบ้างดังนั้นผมคิดว่าภาพตรงนี้ ตัวของทางด้าน โจทย์ที่สำคัญที่กนง.จะดูเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวเสถียรภาพมากกว่าครับก็คือก็จะ manage ให้ต่อให้ต้องขึ้นก็จะขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็จะให้ความระมัดระวังกับการที่เงินไหลออกเร็วเกินไปครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
เว็บไซต์การเงินธนาคารออนไลน์โฉมใหม่ www.moneyandbanking.co.th นำเสนอข้อมูลข่าวสารเศรษฐกิจการเงินการลงทุนในไทยและทั่วโลก ด้วยความรวดเร็ว 24 ชั่วโมงทุกวัน คลิกเดียวรู้ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ โดยวารสารการเงินธนาคาร บริษัทมีเดียแอสโซเ i เอเต็ดจำกัด หนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มานานกว่า 40 ปี
กลับมาอีกครั้งกับ Gourmet and Cuisine Young Chef 2023 เวทีแข่งขันทำอาหารระดับอุดมศึกษา เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาที่มีใจรักการทำอาหารจากทั่วประเทศ ชิงรางวัลมูลค่ากว่า 150,000 บาท สนใจสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน ถึง 15 มิถุนายนนี้ เชฟหน้าใหม่อาจเป็นคุณ จัดโดย Gourmet and Cuisine
ความสนุกอัพได้ Up to you อัพสุดไม่ฉุดฟิล Lifestyle Package รูปแบบใหม่จาก True อัพความสนุกสายเกม เมื่อสมัครแพ็กเสริมเน็ตเพียง 200 บาท ได้เน็ตแรงสุด 10 กิก รับไอเทมลับ PUBG Mobile หรือเซ็ตเพตโต้ 60 เซนฟรีทุกเดือน สมัครได้ทั้งลูกค้าแบบรายเดือนและเติมเงิน สแกนเลย 1 กุมภาพันธ์ 2566 ถึง 31 พฤษภาคม 2566
สนับสนุนโดย
D Health Plus
ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่ พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมองหาช่องทางการลงทุนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะผ่านทางด้านของกองทุนตราสารหนี้ค่ะล่าสุดทางด้านของบลจ.บัวหลวงมีการออกมาเปิดเผยนะคะเตรียมที่จะมีการออกกองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนดด้วยนะคะโดยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดหรือ
ค่ะ
BBLAM มีการเปิดเผยค่ะว่า BBLAM นั้นเตรียมเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกหรือว่า IPO กองทุนรวมบัวหลวงตราสารหนี้ชนิดระบุวันครบกำหนด 2/23 ห้ามขายผู้ลงทุนรายย่อยนะคะหรือ BF Term 2/23 AI อายุประมาณ 6 เดือน ประมาณการผลตอบแทน 1.65% ต่อปีค่ะขนาดโครงการ 10,000 ล้านบาทเสนอขายในราคา 10 บาทต่อหน่วยและผู้ลงทุนจะต้องจองซื้อขั้นต่ำครั้งแรก 500,000 บาทค่ะโดยกองทุนนี้นะคะจะนำเงินไปลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศเฉลี่ยไม่เกิน79%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนซึ่งจะป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนของเงินต้นและดอกเบี้ยที่คาดว่าจะได้รับทั้งหมดค่ะตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะก็จะเข้าไปลงทุนทั้งประเภทตราสารหนี้ภาครัฐหรือรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินรวมถึงตราสารหนี้ภาคเอกชนและตราสารหนี้อื่นๆที่เสนอขายในต่างประเทศและได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือด้วยค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM หรือว่าโทรไปสอบถามกันก็ได้ค่ะ 026746488 กด 8 ค่ะ
ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่เป็นภาคธุรกิจนะคะแล้วอยากจะเปิดโอกาสในการที่จะติดต่อทำธุรกรรมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะทางด้านของ SME D Bank นะคะก็เปิดช่องทางในการเข้าถึงแล้วก็ทำธุรกรรมที่ง่ายมากยิ่งขึ้นผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของคุณนาถนารีรัฐปัตย์กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank เปิดเผยว่าณปัจจุบันนี้ธนาคารได้ยกระดับการบริการตอบโจทย์เทรนด์ยุคดิจิทัลได้ร่วมมือกับธนาคารกรุงไทยในการเปิดให้บริการระบบ SME D Bank ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปเริ่มให้บริการเฟสที่ 1 นะคะนำร่องผ่าน 3 เมนูสำคัญค่ะ 1 คือบริการเรียกดูรายการชำระสินเชื่อย้อนหลังสูงสุด 6 เดือนสำหรับลูกค้า SME D Bank ในกลุ่มบุคคลธรรมดา 2 ชำระค่างวดสินเชื่อของลูกค้า SME D Bank กลุ่มบุคคลธรรมดา 3 บริการข้อมูลข่าวสารผลิตภัณฑ์สินเชื่อและงานพัฒนาจาก SME D Bank ช่วยให้ผู้ประกอบการเข้าถึงบริการเงินทุนคู่พัฒนาเสริมศักยภาพธุรกิจเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุดโดยเฟสต่อไปจะขยายให้ความครอบคลุมความต้องการของลูกค้าในกลุ่มนิติบุคคลรวมถึงขยายบริการใหม่ๆเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องเช่นการตรวจข้อมูลเครดิตบูโรและการสมัครขอสินเชื่อสอบถามข้อมูลนะคะเพิ่มเติมได้ที่ 1357 ค่ะเพื่อรับรหัส OTP ในการลงทะเบียนค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการดีๆจากทางด้านของ SME D Bank นะคะที่เหมือนยกธนาคารขนาดย่อมไปอยู่บนแอปเป๋าตังนะคะจะทำให้เราเนี่ยสะดวกรวดเร็วในเรื่องของการขอสินเชื่อเกี่ยวกับการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะเพิ่มช่องทางในการทำธุรกรรมในยุคดิจิทัลแบบนี้นะคะก็ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถที่จะทำมาค้าขายได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะมีบริการดีๆแบบนี้เพิ่มเติมอีกในอนาคตด้วยละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องดีๆทั่วไทยพบกับดี้อันธิยา ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า วันเสาร์อาทิตย์ 10 โมงครึ่งทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
โลกกำลังเปลี่ยนถ่ายให้ TNN Tech เสริมพลังดิจิทัลให้กับ